อย่าเพิ่ง
เดี๋ยว
มันน่ากลัว
ไม่น่ากลัวเหมือนเดิมทำไปแล้วสองทีกลัวอะไร มาฝั่งนี้ก้มหน้าเดี๋ยวลูกเข้าไป
เราต้อง หนู
หนูอ้าปากค้างไว้ให้มันไหลไปเอง โอเคให้มันไหลไปเองใช่ไหมมาพี่ด้วย โอเคนะตรงนี้ใช่ไหมโอเค สาม
อย่า
สาม สอง หนึ่งใกล้ใกล้ เสามา เออสั่งนั้นนะ เออแล้วก็ละเอามือเช็ดหน่อยตรงจมูกอย่าเอาเข้าไปในน้ำ เอาอีกทีหนึ่ง ข้อสุดท้ายละเหมือนเดิมเหมือนเดิม ข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายข้อสุดท้ายจะหมดแล้วนี่อันนี้นี่เดียวปื้ดเดียวเลยโอเค
ไม่สุดท้ายหนูอย่ามาไม่อย่าบอกอีก
ไม่มีแล้วไม่พี่ไม่เอาพี่ไม่ให้โอเคพี่ไม่ให้
พี่ทำไม่ดีอีก
โอเครู้แล้วทำนี้อีกใช่ขอโทษดิ
แต่ทำไมพี่โบต้องไม่ทำอ่ะ
เดี๋ยวสิก็ทำให้ก็ไอ้นี่เสร็จก่อนไง
พี่โบ
อะไร
ไม่ได้ทำนี่
ทำอะไร นี่ไงนิ้วอยู่นี่ไง ดูทำฝั่งนี้
อย่าเพิ่ง
โอเคหายใจนะสบายสบาย อย่าเก่งอย่าเก่งสาม สองหนึ่งปื้ดเดียว สองมา เออ อ่ะสั่งมาใช้มือสั่งสั่งสั่ง สองข้างเลย โอเคไปมาเดี๋ยวเรา